ช่วงหลังๆนี้ได้แต่ไปตัดผัก วันนี้มาตัดดอกไม้ ดอกแรกค่ะ เขาให้ได้สิบดอก ดอกละห้าสิบเซน สวยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ห้าดอกสั้นและห้าดอก หนึ่งฟุต จะได้ไปใส่สองแจกันค่ะ สีแปลกกว่าเขาด้วยนะคะ แดงเข้ม ดำดำแซม ดอกที่เก้าค่ะ อีกดอกหนึ่ง จะเอาดอกอะไรดี เดี๋ยวไปดูหลังๆดีกว่านะคะ ดอกสุดท้าย แล้วก็พอมาตรงนี้ก็ว่าจะเอาดอกนี้นะคะ แต่พอไปเห็นดอกนั้น ชื่อเก๋มาก Just Married อื้อหือ เข้าเลย เข้ากับ เอ่อ สถานการณ์เราเลย <laughs> เอาดอกนี้ดีกว่านะคะ มันแบบแปลกตาดีอะ เด่นสะดุดตา ดอกชื่อญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ดอกสุดท้ายแล้วค่ะ ดอกที่สิบ สวย ได้ครบแล้วค่ะ สิบดอก เป็นดอกสั้น ห้า สวยๆ หลากหลายสีรูปแบบ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ตามจุดประสงค์ทุกอย่างเลย สงบเงียบ แล้วก็เป็นช่วงที่อากาศดีมากๆ คนก็ไม่ ไม่มีอะค่ะ เหมือนกับเป็นทั้งสวนของเราเลย ได้ถ่ายรูปได้เก็บภาพนำมาฝาก และเนี่ยนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าระหว่างดอกญี่ปุ่นนะ ดอกที่สิบเนี่ย ตัดสินใจยากระหว่างดอกนี้กับดอก Just Mary <laughs> อันนี้แหละเนาะ ดอกไหนก็สวยเหมือนกันแหละ เลือกไม่ถูกค่ะ ขอมอบดอกไม้ในสวน สิบดอก ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ใครสนใจก็มาเที่ยวได้ค่ะ อยู่ที่เฮมสเตด ใกล้ๆกับลิเซอร์ ซึ่งแถวนี้เขาก็มีชื่อนะคะ เป็นมีสวนดอกไม้เยอะแยะ ว่างๆก็มาเดินชมดอกไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สวยนี่สวยนี่สวยสวยทุกแปลงเลยค่ะ รักเร่เฮ้หลายใจเลยนะอ่ารักเร่ไม่รู้จะเลือกดอกไหน แต่ดอกไหนก็สวยเหมือนกัน เพราะเป็นดอกไม้ ชื่อ รักเร่ก็เป็นเพียงแต่ชื่อ ที่ตั้งขึ้นจะได้เรียกกันถูกอะค่ะ